แม่โบคะคุณแม่เป็นหวัดให้ลูกกินนมแม่ได้ไหมและคุณแม่ที่เป็นหวัดนะคะดูแลรักษาตัวเองอย่างไรนะคะแล้วก็กินยาอะไรยังไงบ้างนะคะที่จะทำให้ไม่ลดปริมาณน้ำนมในเต้าของคุณแม่สวัสดีค่ะแม่โบนาสุภาพรเรียงหาพยาบาลวิชาชีพค่ะคุณแม่ที่เป็นหวัดมีน้ำมูกนะคะคุณแม่ยังคงสามารถที่จะให้ลูกกินนมแม่ของคุณแม่ได้ตามปกติเลยเพียงแต่คุณแม่นะคะจะต้องมีการที่ป้องกันไม่ให้ฝอยละอองน้ำมูกน้ำลายกระเด็นไปโดนตัวของลูกนะคะสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะขณะที่ให้นมลูกหรือว่าปั๊มนมให้ลูกกินนะแล้วก็คุณแม่ค่ะสามารถที่จะทุเลาอาการหวัดของตัวเองได้โดยการที่ล้างจมูกนะคะเนาะอันนี้ใช้ได้ปลอดภัยนะคะแล้วก็ลดน้ำมูกได้ดีที่สุดนะคะแต่หากสมมุติว่าคุณแม่บอกว่าอ๋ออยากจะแบบว่าใช้ยาล่ะสามารถที่จะใช้ยานะคะยกตัวอย่างเช่นไอริอะดินนะคะเนาะพ่นจมูกได้นะคะก็จะช่วยลดน้ำมูกได้นะคะหรือว่าถ้าคุณแม่ค่ะจะกินยาก็สามารถกินยาได้นะคะแต่คุณแม่ค่ะควรที่จะหลีกเลี่ยงการกินยานะคะ CPM นะคะหรือว่าเม็ดกลมสีเหลืองเพราะว่ากินแล้วนมแม่อาจจะลดหดหายได้ให้คุณแม่ค่ะเปลี่ยนมากินเป็นนะคะเม็ดยารีสีขาวแบบนี้นะคะหรือว่าเซอร์เทคนะคะที่กินแล้วไม่ลดปริมาณน้ำนมแม่ค่ะ